สวัสดีค่ะ หากว่า BLACKPINK มีใครสักคนไม่ต่อสัญญากับ YG Entertainment นี่เป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของพวกเธอในฐานะ BLACKPINK ก็เป็นได้ หลังจากผ่านไปนาน สิบเอ็ด เดือนล่าสุดคอนเสิร์ต World Tour สุดยิ่งใหญ่ที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกอย่าง Born Pink ก็ถึงตอนจบได้แล้ว BLACKPINK ประกาศจัด World Tour รอบสุดท้ายก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตปิดฉากทัวร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกิร์ลกรุ๊ป K-pop โดยทางล่าสุด YG Entertainment ได้ออกมาประกาศจัดคอนเสิร์ต World Tour สอง รอบสุดท้ายของวง BLACKPINK ในชื่อ BLACKPINK World Tour Born Pink Final in Seoul ณ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้สร้างความกังวลใจให้กับเหล่าแฟนคลับ Blink ไม่น้อย เมื่อหลายคนคาดการเอาไว้ว่านี่อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของสี่สาวในนามสมาชิกวง BLACKPINK ก็เป็นได้ เนื่องจากประเด็นการต่อสัญญาของพวกเธอกับ YG Entertainment ที่ยังไม่มีการออกมาอัปเดตการต่อสัญญาดังกล่าวใดๆในตอนนี้ สำหรับประเด็นการต่อสัญญาของสี่สาววง BLACKPINK ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใครคาดการเอาไว้แต่แรก เมื่อล่าสุดค่ะหลายสำนักข่าวรายงานตรงกันว่าลิซ่า BLACKPINK คือหนึ่งในสมาชิกที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปเกี่ยวกับการต่อสัญญาในครั้งนี้ได้กับทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ซึ่งข่าวลือดังกล่าวไม่เพียงแค่สร้างความหวั่นใจให้กับสาวก Blink ทั่วโลกเท่านั้น หากยังส่งผลกระทบต่อกระดานหุ้นของบริษัท YG Entertainment ที่ร่วงลงทันทีเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ในปัจจุบันทั้งสี่สาวกำลังเดินหน้าตามตารางทัวร์คอนเสิร์ตในรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา แสดงคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสภายในคอนเสิร์ตก็เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดฮอตทำเอา แฮชแท็ก BLACKPINK in Vegas ติดเทรนด์ทั่วโลกอีกด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตสาวๆ BLACKPINK พร้อมโมเมนต์บรรยากาศภายในคอนเสิร์ต ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ